เอาละครับเด็กๆ ได้เวลามาสนุกสนานยามเช้ากันแล้ว กับพี่มีพี่แป้ง และพี่ฟ้านักเต้นเท้าไฟของเรา เตรียมตัวครับ 1 2 3 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ วันนี้เราจะมาเต้นกับคำว่าดูแลครับ พวกเราจะสามารถดูแลอะไรได้บ้าง มาเต้นด้วยกันเลยครับ 1 2 3อาบน้ำแปรงฟัน อาบน้ำแปรงฟัน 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 อาบน้ำแปรงฟันเนี่ยเป็นการดูแลร่างกายของเราให้สะอาดนะครับ ไปดูท่าที่2กันเลย 1 2 3 กินดีออกกำลัง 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 กินอาหารให้ครบ5หมู่และออกกำลังกายสม่ำเสมอ เป็นการดูแลร่างกายให้แข็งแรงครับ คราวนี้ไปดูท่าที่3กันเลย 1 2 3 ปัดกวาด เช็ดถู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  เราต้องดูแลบ้านของเราให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะครับ คราวนี้มาเต้นแบบรวมๆกันเลย 1 2 3 ปูไต่ ปูไต่ ปูไต่และปูไต่อาบน้ำแปรงฟัน อาบน้ำแปรงฟัน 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 กินดีออกกำลัง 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 ปัดกวาด เช็ดถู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  ปูไต่ ปูไต่ ปูไต่และปูไต่ สุดยอดไปเลยครับเด็กๆคราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่นะครับ